สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ วันนี้ลุงอ้วนมาเปิดคลิปกลางโคกกลางป่าอยู่คอกควายพ่อใหญ่แวงทางบ้านหนองแอก ตำบลผือ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเอ้ย มาแวะเล่นน้ำผู้เฒ่า นอนไฮ่นอนนาเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย ควายป่า ควายป่ากะคักตัวนี้ เดี๋ยวไปใส่ไปตะโคกตะป่า โอ้ พ่อใหญ่แวง นอนไฮ่นอนนาบ่ขึ้นบ้านจักเทื่อตัวนี้ โอ้ย มีเถียงนากุกกักกุกกักอยู่ โอ้ ควายเพิ่นยังจักตัวเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวตัวนี้ ควายป่า ควายบ้านๆ ควายนานาตัวนี้ ไปหาอยากหากินได้ไหนเนาะ พ่อใหญ่แวงนี่ สิปล่อยทางไหนเนาะบัดนี้ คือนอน ฟอกยากันยุงยังไงแท้ ควายเพิ่นก็ได้ วิถีชีวิตคนนอนไฮ่นอนนาพี่น้องเอ้ย เลี้ยงควาย เปิดราคาขายเอาไก่เบิดเอาตัวเดียวพ่อใหญ่แวงนี่ เหลือจักตัว เหลือเจ็ดตัว ยังกินง่ายเนาะ ปอกปอกแปกๆ เนาะผู้เฒ่านี่ แม่มึงอยู่แบบลูกทุ่งซะอีหล่ะ อยู่แบบลูกทุ่งคักอีหลีตัวนี้ คอกควายเรา เห็นยังกินยายแว้งเห็นยังกิน <laughs> เห็นได้กินซอยย่ายบ่ ห้วยน้ำล้นอ้วงเหรอพี่แม่งเอ้ย น้ำล้นอ้วงแล้ว ห้วยเห็นว่าไม่ได้เสียค่าไฟคือ ปล่อยถิ่มคักเดี๋ยววะ ว่าน่ะ โอ้ น้ำบ้านบ่มีแดดกะไหลตัวน้ำนี่เนาะคือดีแท้วะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยบ่น่าไฟแว่งโซลาร์เซลล์มันคือเขาท่าแท้วะ บ่มีแสงแดดมันยังไหลจากอยู่น้ำไหม ฮะ โอ้แสดงว่าน้ำบ่อนี่ดีเติบดีเนาะ นี่เป็นน้ำมันคุณภาพของแผงบ่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันยังไหลจากอยู่ เห็นยังกินเห็นยังกินซอยย่ายติ
อ้อมเขียดอ้อมเขียด
อ้อมเขียด ว้ายน่าว่าแซ่บตัวนั้น
อ้อมกบหน่อย
อ้อมกบอ้อมเขียด โอ้น่ากินง่าย คักเถอะวะ หาอยากหากินในย่ำขึ้นลงใต้กบใต้เขียดอยู่บ่
ลงไปจังว่าอะไรว่ามีแล้ว
<laughs> เป็นไดเงินค้ำกำแก้วหาจังไดซุมื้อนี่ผู้เฒ่า ฮะ บ่มีน้ำหวานซื้อหวานซื้อยา <laughs> ว้าย ขายควายขายควาย ขายตัวควายน่ะ เฮ็ดหยังกับพ่อปานนั้นบ่ยายแว้ง โอ้ ขายเขาก็ เฮ็ดหน้าขายเขาก็พ่อปานนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็โลละ6 บาทไว้ปีนี้ คักแน่วะ โอ้ยควายก็ราคาถูกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้
ตายเพราะจุ
ฮะ
เอาตายเพราะจุมันกินจะว่าบ่ห้วย มีจริงๆ เดี๋ยวนี้ความตาย
ปีกายเขาสดราคา9 บาท 9 บาท 10 ตังค์ 20 ตังค์โลนึงน่ะ ขายข้าวสด ก็ขวา22ข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ ปีนี้6 บาทพี่น้องเอ้ย6 บาท 70โอ้6 บาท 50เขาทั้งบ้านลุงอ้วนน่ะ ขายข้าวสดโลละ6 บาท 50ฟังสองสามมือว่า สุมือนี่ มือนี่ลงไม่จักบาทบ่คือมันลง6 บาททวนหรือบ่พี่น้องเอ้ย เศร้าไห้เศร้าหน้า เฮ็ดไร่เฮ็ดหน้า พืชผลทางการเกษตร โอ้ย ราคาตกต่ำยังไงพี่น้องเอ้ย เศร้าไห้เศร้าหน้าก็อาศัยเฮ็ดไร่เฮ็ดหน้าขายเขาเห็นบ่แม่น มานอนไห้นอนหน้าคือพญาแว้งนี่เลี้ยงควายว่าสิขายควายว่าซั่น ราคาควายก็ถูกว่านี่ ขายไปขายมาเหลืออีก7 ตัวแล้วก็ได้ ควายบ้านบ้าน ผู้เฒ่าว่าเฮ็ดหยังจังสิพออยู่พอกินบาดนี้ว่าซั่นเด้ เฮ็ดหน้าขายเขาก็สิพอได้กินทนตัวขายบ่ได้แล้วมันราคาถูก ปุ๋ยสอบละ1,050 บาท เลี้ยงปลาก็ สอบหนึ่งก็500 600หัวอาหาร600 700พู้นแหล้ว เขาโลละ6 บาท 50ทั้งสองสามมือให้ลงอีกหรือบ่ เอาจังไดก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเอ้ยคนทำงานคนใส่แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงโศกๆวันหมานผู้ใดก็ได้ หาเงินหมานเงินหาค่ำหมานค่ำเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดหน้าปีนี้คือสิบ่ทันปานใดดอกคิดว่าสตาร์ทแล้วโลละ6 บาท 50ขายข้าวสด ข้าวเหนียวว่ารอเบิ่งข้าวเจ้าก็สิหาก่อน นี่เป็นยังไงทอนละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา ในการเดินทางไป ทำคลิปนำเสนอภาพบรรยากาศน้ำทงไฮทงหน้าน้ำ พี่น้องผู้เกษตรกรผู้เฮ็ดเกษตรผสมผสาน เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะครับสำหรับผู้อยากเปิดราคาขาย ขายงัวขายควายก็ได้ เพื่อได้นำเสนอฝากต้อนเพื่อพี่น้อง เสนอภาพบรรยากาศวิถีชีวิตแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮานะครับชนบท บ้านนอกบ้านนอก ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ละพี่น้องขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของลุงอ้วนบ้านนาก็ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ